สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เจ้าสัวบุญชัยฝากข้อความ คิดถึงคนรุ่นใหม่ แชร์ประสบการณ์โดนลูกน้องจบด็อกเตอร์ดูถูก เป็นเรื่องราวดีๆที่ช่วยชี้แนะดึงสติให้ใครหลายคนเมื่อล่าสุดครับ นายบุญชัยเบญจรงคกุล เจ้าสัวหมื่นล้าน สามีของนักแสดงตั๊กบงกช ได้มาไลฟ์สดผ่าน ติ๊กต็อก และได้ตอบคำถามจากทางบ้านที่ถามเข้ามาว่า อยากฝากอะไรกับคนรุ่นใหม่ โดยเจ้าสัวแนะนำว่าอยากให้ศึกษาเรื่องอนาคตเยอะๆ ศึกษาว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปทางไหน ผมเคยเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยศิลปากร สิบสอง ปี เป็นประธาน ดีแทค มา สามสิบสี่ ปี เราพบว่าพวกที่ถูกกระทบโดยเทคโนโลยีมีมากขึ้นทุกวันทุกวัน อาชีพอย่างวิศวกรแต่ก่อนแย่งกันเพื่อให้มาอยู่ที่บริษัท แต่ปัจจุบันที่ขายโละทั้งเซ็ต ปัจจุบันวิศวกรด้านซอฟต์แวร์หางานยากขึ้น เพราะว่าซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปได้ เราดูว่าเราเรียนรู้อะไรที่จะนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ การตลาดไม่ต้องไปดู ฮอตฮิตทุกคน อยากเรียนการตลาดหมด ทุกคนอยากเรียนบริหาร บริหารจริง บริหารตัวเองไม่ต้องไปเรียน เราเรียนความรู้ต่างๆที่โรงเรียนสอนเราหลายอย่างที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ โดยบางอย่างก็ไม่จำเป็น บางอย่างจำเป็น จำเป็นที่ให้ตรรกะเราดี เมื่อเราคิดอะไรเราดูอะไร มองโลกทัศน์ แล้วเป็นที่ที่เราอยู่ร่วมกับคนอื่น จริงๆเราเรียนออนไลน์ก็ได้ แต่การเรียนออนไลน์ อี คิว เราต่ำ มาเจอคนเราพูดไม่ออกไม่กล้าพูด แต่บนคอมบนเน็ตเราในหัวเกรียนพิมพ์ด่าคนได้เป็นวันเป็นวัน การเรียนในรั้วมหาลัยทำให้ อี คิว เราสูงขึ้น พบปะผู้คนต่างๆ ไอ คิว เรื่องความจำ คน ไอ คิว สูงมาก ถ้าสูงแบบไอน์สไตน์ก็ดี แต่ถ้าสูงและจำได้อย่างเดียว ไม่ทำให้เราเป็นคนที่ก้าวหน้าได้ พอเราหยิ่งว่า ไอ คิว เราสูง เราไปเป็นลูกน้องเขาก็ไม่ฟังใคร ทั้งนี้เจ้าสัวยังได้ย้อนเล่าไปตอนที่ถูกลูกน้องที่เรียนจบสูงกว่าดูถูก ผมเป็นเจ้านายผู้คนนี้ ปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบสอง เคยคิดอยากจ้างคนที่ได้เหรียญทองจากจุฬา แต่สุดท้ายไปจ้างมอราม หรือลาดกระบัง เพราะว่าเขาต้องสู้ปากกัดตีนถีบเพื่อเรียนให้จบ จึงอยู่รอดอยู่เป็น เวลาเราทำงานกับเขาก็อยู่รอดอยู่เป็น พวกที่จบสูงๆ พอเราสั่งงานเขาจะดูถูกเรา คุณจบแค่ปอตรี เขาจบปริญญาเอก รู้ไหมเรียนกี่ปีกว่าจะจบ อยากให้ยอมรับฟังคนอื่นไม่ใช่เฉพาะเจ้านาย คนเหล่านี้อยู่ได้ไม่ได้นาน ขอบคุณข่าวจากโซเชียลนิวส์ที่นี่ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ